ตกหลุมรักผู้ชายทายาทแมว มัดรวมความน่ารักของหนุ่มๆที่คนบันเทิงเป็นทาสแมวรักดั่งลูกในไส้
คนบันเทิงตกเป็นทาสแมว รักดั่งลูกในไส้
เมื่อวันที่ 4 มิถุนาเป็นวันกอดแมว
สากล
สากลและก็หากมีทีมงานและก็เลยอยากจะเชิญชวนแฟนๆมาดูความน่ารักของเหล่าบรรดาหนุ่มๆที่คนบันเทิงตกเป็นทาสแมวเป็นกันเต็มๆเป้านั่นเอง บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นรักแมวทั้งลูกให้ฟอคนอบอุ่นและทั้งกอดทั้งหอมทั้งเลี้ยงดูดั่งไข่ในหินดูแลน้ำมนต์หัวใจไม่น้อยร้องเพลงนี้ในอิจฉาอยากจะเกิดมาเป็นแมวกันเพียบเลยทีเดียว
รับรอง น่าอิจฉา เกิดเป็นแมวเป็นเพียบ
มีใครไปบ้างไปส่องกันเต็มๆได้เลยจ้า
เต็มได้เลย